สวัสดีค่ะพ่อครัววันนี้ทำอะไรกินคะ
ผัดฉ่า
ผัดฉ่าอะไรคะ
ไก่
แล้วเมนเอ่อเมนูมีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างเครื่องปรุง
โอ้เยอะแยะเลยเครื่องปรุงก็เนี่ยครับ
ไหนโอ้โห
พริกแล้วก็เนี่ยหอมๆเลยเนี่ย
อืม ทำเองนะคะเนี่ย
มะเขือทำเองครับ
โอ้เก่งมากเลย
เนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม พริกแกงตำเองเหรอคะ
ใช่ครับพริกแกงทำเอง
แล้วเครื่องพริกแกงมีอะไรมั่งเนี่ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผิวมะกรูด
อ๋อ อืมโอเคค่ะ
หัวหอมกระเทียมกะปิทุกอย่างเลยครับครบสูตร
อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะวิธีการทำ
บ่มีหม้อกระทะ
<laughs>
บ่มีแก๊ส บ่มีแก๊ส เดี๋ยวเสียบเตาก่อน บ่มีแก๊สครับนี่อย่างนี้เลย น้ำมันเป็นไงวะ น้ำมันลงตรงนี้ เยอะ
ใส่น้ำมันเยอะมากเลยนะ
ไม่เยอะนิดเดียวเอง เยอะที่ไหนล่ะ เปิดประตูมาเลย
เดี๋ยวเปิด
ใส่มะเขือลงไปนะครับ ใส่มะเขือก่อนแป๊บนึง พริกไทยนะครับอันนี้มันจะสุกพอๆกันถ้าถ้าใส่ตั้งแต่แรกมันมันมันสิโลนพริกไทยมันสิโลนครับ ตอนนี้มันเริ่ม โอเคแล้ว
เปิดให้ดูดิเป็นไงบ้าง ว้าว
แป๊บนึงครับ กดอีกสักหน่อย โอ้โห
หิวน้ำไหมคะ
ฮะ
หิวน้ำไหมคะ
น้ำอยู่นี่
ตอนนี้พ่อครัวหิวน้ำนะคะจะกินน้ำก่อนอืมแซ่บบ่ แหม ชูใจอย่างดี
ใบมะกรูดโรยหน้าครับ
ตอนนี้ทำอะไรคะ
ใบมะกรูดโรยหน้า
อืมไม่ใช่ผักชีเนาะ
บ่ ขั้นตอนสุดท้ายก็เดี๋ยวใบยี่หร่าลง เดี๋ยวให้ทางนี้มันสุกก่อนแป๊บนึงเพราะใบยี่หร่ามันสุกเร็ว
อืม ไหนดูสิเยอะไหมโอ้โห เต็มหม้อเลยจ้ะ หอมมาก หิวข้าวแล้ว ไปต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่ใบ ยี่หร่า
ใบกะเพราควาย
ใบผักขาด
ใช่ไหมบ้านเรียกอะไร
ใบผักขาด
บ้านเรียกใบกะเพราควาย
นี่แหละตัวหอมนะครับ
ไหนหน้าตาเป็นแบบไหนคะดูหน่อย
เป็นแบบนี้
อ๋อโอเค
หอมฉุยเลย
โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะ
นะ
พ่อครัวคะเสร็จหรือยังเนี่ยหิวข้าวแล้ว
จะตักแล้วนะครับเสิร์ฟแล้ว
ว้าวโอ้โหน่ากินมากเลย
เดี๋ยวนะ
ว้าว ข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งสุดยอดเลยค่ะ
มันเป็นก้อนอยู่นะครับผัดไปแล้วก็ยัง
สงสารหม้อเนาะ <laughs> ลูกใหญ่มากเลยหม้อ
มันจำเป็นครับวันนี้ต้องใช้หม้อแบบนี้
อืม อืมดูสิน่ากินมากเลย
สุดยอด
โหข้าวสวยร้อนๆสักหนึ่งจาน สุดยอดเลย อืม ได้เวลาของเราแล้วเตรียมพร้อมกินข้าวกันดีกว่า